ทุกคนพร้อมยังครับ
เฮ้ยพร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมจะโดนผมเชือดหรือยัง
เฮ้ย
โอ้โหพร้อมตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวเราเดินเชือดเจแทน
เอากดดี กดดีครับ
กดดิจุ๊บแจ้งจุ๊บแจ้งกดดิ
คุณเป็นฆาตกรเหรอทำไมผมเพิ่งรู้วะ
ผมเป็นฆาตกร
เฮ้ย
ผมเป็นฆาตกรโรคจิตด้วย
โอ้โห
คุณอย่ามาดูถูกแก๊งผมมากเกินไป คุณรู้ไหมว่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สายจุก
ใส่จุกเลยเหรอ
ให้เกียรติชุดผมด้วย
เดี๋ยวดูแม่งไม่ผ่าน ตั้งแต่ภารกิจแรก
ใส่จุ๊บ
พี่กิตเห็นไอ้ตรงเลื่อยนั่นปะพี่กิตห
จุกยังไงเนี่ยอันนี้
เมื่อกี้พี่แป้งพูดอะไรอ่ะเห็นพี่แป้งนะ
น้าพี่กิตจะมาอยู่ตรงนั้นอะ
จะบอกว่าเมื่อกี้ซีบิงนี่แบบตอนหน้าตาตากูเลยนะ
แม่งโดนแถบกันรัวชิบเป่ง
ตัวขาดสองท่อนนะ
คือ
คือพี่คือฮา
ขาดยังไม่พอนะมันเหมือนแบบมันเฟะด้วยอ่ะ
เฟรมาเลย
เขาไฟชนโคตรบ่อยอ่ะ
แล้วคือพี่ไม่เกี่ยวอ่ะคือแป้งไปโดนเองอ่ะ
อย่างสยองอะครับ เล่นยังไงครับเนี่ย
เฮ้ยผมเล่นผมเล่นสเกลผมเล่น
ผมเป็นเทคนิชเชียน
เฮ้ยผมเป็นสายผมเป็นสายแท้งนะ
สเกลอ่ะ
ผมเป็นเทคนิชเชียน
โอเค
เฮ้ยผมเต้นลำบังก่อนนะ
พี่ไปไล่ลำเลย
เอ้ยเอ้ยทำไมมึงลำทำไมวะ
ผมกำลังลำอยู่
ทำอะไรอ่ะ
ไล่ไล่
ผมเลือกตัวเสร็จแล้ว
อะไรวะ
เขาเรียกว่าเป็นการไล่
กดอะไรวะ
ผมเชียร์คุณก็ได้
ลำ
มาแล้วจ้า
กดอะไรวะ มึงกดอะไรวะ
แก้บนแก้บน
ผมกำลังไล่ลำฟื้นให้พีพวกคุณอยู่
เฮ้ย เฮ้ยใครเป็นแอสเซลอ่ะแป้งปะ
ใช่ครับผม
แป้งกด R แล้วเลือกอันล่างให้หน่อยดิมันใช่
ไล่ลำอยู่
taser ปะ
ไม่ใช่ครับมันคือ
ไปเลยไอ้หนู
ไม้ไม้เบสบอลครับผม
เฮ้ยมันกดหายตัวยังไงนะครับเนี่ย
แล้วแล้ว
control control
ผมไม่บอกผมไม่บอก
เฮ้ยอย่าไปบอกคุณดิ
ผมไม่รู้
เออคุณจะบอกฆาตกรทำไมอ่ะเดี๋ยวฆาตกรเขารู้
เออ จะได้บูลลี่มันง่ายๆ
ผมไม่รู้เลยครับเฮ้ยอย่าบูลลี่ผม
ไปเลยพวกเรา
เฮ้ยเขามาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
เขาอยู่เขาอยู่
เฮ้ยเขาเขาวางแถบเขาวาง
เฮ้ย เขาอยู่
เขาอยู่
แถบ
แถวนี้หรอวะ
ใกล้ๆอ่ะ
อย่าบูลลี่ผมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะได้รู้คุณจะได้รู้ว่าแก๊งผมอ่ะ
ต่อย เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยเขามาเขามาเขามาอยู่ตรงนู้น
เก่งขนาดไหนเฮ้ยมันมาแล้ว
โอ๊ยเขาเขาลากบังอ่ะ
เอ้ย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 เจ๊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 
โอ้โห
มันลากฟังมันลากฟัง
เอาหายไปไหนอะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เอาดิเอาปะล่ะ
บูลลี่ฆาตกรเราบูลลี่ฆาตกรเราบูลลี่ฆาตกร
อย่านะ อย่านะ มาดิครับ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 ขอไปคนหนึ่งก่อนขอไปคนหนึ่งก่อนขอไปคนหนึ่งก่อน
บูลลี่ เอ้ยเรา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 ไม่ให้เราเราไม่ให้เราทุบเลย
ขอไปคน ขอไป มาดิครับผมผมขออีกคนได้ปะล่ะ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 เจ๊ก็มาอีกคนดิมาอีกคนผมขอผมขอทุกคนมาอีกคนมาอีกคนจะเอาหรือเปล่า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
จะเอาหรือเปล่า
อะไรกันวะ
จะเอาหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ย
ก็มาดิครับ
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยบังบัง
ก็มาดิครับ ผมว่าสายแทงฝั่งทน
บัง บัง
บังช่วยหน่อยบัง
สายแทงฝั่งทน มาดิคุณชาโมคุงเออ
เอามันเอามันเอามัน
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
ปัด
อะไรวะ อะไรวะทำไมมันบู๊จังวะ
คือคุณไม่ลอยเลยเหรอคุณบู๊เลยอะ
พวกคุณมีสายเลือดนักรบกันในตัวใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือความแค้นที่เราสั่งสมกันมานานไปพวกเรา
โหให้ตาย
ทำภารกิจทำภารกิจ
ผมต้อง ผมต้องฮิวสปริงก่อน
หิวผมหิวผม
เฮ้ยพวกคุณตายกันกี่คนครับเนี่ย
ว้ายแมงมุม
เฮ้ยไปช่วยผมด้วยผมโดนแมงมุมแทะมันแทะขาผม
ลงไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ผมเอาไอ้นี่ไงโถ
เฮ้ยภารกิจคุณทำยังเนี่ย
ยังยังไม่มีใครทำภารกิจโอ๊ยโดน
เดี๋ยวทำลาย
ผมแบกอยู่
โดนโดนโดนกับดักกับดักคุณช่วยผมก่อนคุณแบ
เจ เจอย่าพึ่ง
ครับ
เบอร์ผม
นะพี่อีฟพี่อีฟ
พี่อีฟเหรอผมมาแล้วผมมาแล้ว
เออพี่อีฟ ไอ้แกอย่าพึ่ง
ผมมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจง
พี่โม cover cover
จุ๊บแจงโดนเหรอใครโดน
cover อะไรกันครับ cover อะไรกัน cover
ยัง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 
cover cover คุณแจงอยู่
อะไรกัน cover เพลงอะไรครับเนี่ย
โอเคโอเค
เพื่อนๆในระหว่างที่เจกำลังตามล่าเราอยู่นั้น
ผมไม่รู้ผมอยู่ไหนเนี่ยผม
เฮ้ย เจมาเจมาแล้ว
ผมบอดผมบอดไม่รู้ตัว
ฆ่ามันฆ่ามัน
ผมหาใครไม่เจอผมหาใครไม่เจอผมหาใครไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยฆาตกรมาทำลาย
จัดการเจจัดการเจ
นี่ไงผมฟาดฟาดจามนะผมจามนะผม
มันต่อยแรงจังวะ
ฟาดมัน
จามนะ ผมจามนะ
แป้งอะ
ไม่แต่การที่ผม
นี่ไงผมจามมาดิพี่แป้งมาดิพี่แป้งมาดิมาดิ
ผมผมยุ่งอยู่ผมยุ่งอยู่ผมยุ่ง มันไม่หิวแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยช่วยบังช่วยบังช่วยบัง
มาดิมาดิจามหัวผมจามหัวผมจามหมดอ่ะผมพูดเลยมาดิ
เฮ้ยช่วย
เฮ้ย
ช่วย
มาดิ
ผมหิว
เฮ้ย
หิวเต้ก่อน
นี่ไงผมจามหัว
โอเคโอเค
ผมจามหัว
โอ้โห โอ้ยแป้งโดนแล้ว
ลาก่อนพี่แป้ง อ๋อที่ผมกดผมลืมกดแบบนี้เหรอเนี่ย
เออ
ผมก็ว่าอยู่ไหมผมฆ่าใครไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ใครโดนอะ
ไอ
พี่เอง
แป้งโดนแล้ว
ปะปะปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่แป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่กิตพี่กิตมา
เฮ้ยมีใครโดนมีใครมีใครเกิดมีใครเกิด
ไม่มีใครเกิดไม่มี
แป้ง
ใครเกิดอ่ะ
ใครเกิดครับไม่มี
แป้งแป้งแป้งเกิดแป้ง
ใครเกิดอ่ะ
ใครเกิด
เกิด แป้งเพิ่งออกมาจากท้องแม่เลยเร็ว
ระวังระวัง
ช่วยไปห้องคลอดด่วน
เพิ่งเกิดเลยเหรอ
กลับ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 ช่วยช่วยแป้งก่อนช่วยแป้งก่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
แป้งมายังแป้งมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หิวเต้งหิวเต้ง
ชิงหมาชิงหมามาเกิดยัง
ทิ้งทิ้งแล้ว
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โคตรแย่เลย
บู
คุณก็นักเลงเกิน
โอเคตอนนี้จุ๊บแจงกำลังช่วยอยู่ทุกคน
พี่พี่ช่วยพี่ช่วย
อ๋อ
มามาเฮ้ยภารกิจมีใครทำยังวะ
พี่เก๋กับตัวจุ๊บแจงคล้ายๆกันติดอยู่แค่ฟันเหยินกันไม่เฉย
ไอ้จุ๊บแจงใจเย็น
มาแล้ว
จุ๊บแจงจุ๊บแจงทำภารกิจจุ๊บแจงทำภารกิจ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้จุ๊บแจงคือ
อย่าไปบอกเขาดิ
ของประชาชน
จุ๊บแจงเป็นคนทำงานคนเดียวเหรอวะ
เป็นคนทำงานคนเดียวเหรอ
พี่ไปบอกเขาทำไม ไอ้เจ
เฮ้ยเรียบร้อยกำลังช่วย
อย่าเพิ่ง
โอเค
ปะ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 
เอาล่ะทำการฟาร์มของไปในตัว
โอ้ย อีหยังนี่
อุ้ยแมงมุมเพียบเลยอะ
โอ้ย โอ้
อะไรกันครับ
ฆาตกร
ยอีหยังนี่
เนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
แบบเงียบอะแป้งว่าฆาตกร
มาเต็ม
อะไรกันครับเนี่ย
เงียบเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยเจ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 หวดผมเจหวดผม
อะไรกันพี่กิตพี่กิต พี่กิตพี่กิตพี่กิต
เออ
โอ้ยแสบตาแสบตา
เฮ้ยพี่กิตมานี่หนูมีไม้พายไม้พายมาแล้วครับ
เออ ซอยคอยแน่
ไม้พายมา
ซอยคอยแน่
แสบตา
ใจยาใจยา
ซอยคอยแน่
ซอยแน่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม้พาย
ซอยก่อยแน่เป็นอย่างล่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
โอ้ยพี่ไม้พี่ไม้ช่วยดูดิ
เอา
ทำไม
อะไร
กู
มัน
ครับ
งงว่า
แพ้
ทำไม
มันไม่ได้แขนกับพี่แป้งมาแทงอ่ะ
ช่วยตะ
เอาไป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 
นี่ช่วยตะกิดฮิวตะกิดไปแล้วหันไปเอ้าไม่มีคนฮิวแป้งเหรอวะ
คุณต้องหิวผมหน้าที่ของพวกคุณคือหิวผม
เอาโดนอะไรวะเนี่ย
ผมฮิวตะกิดไปแล้วตะกิดมันหนีมาเมื่อกี้
คุณทำอะไรคุณอายอะไรคุณอายอะไรคุณอาย
รถไฟมารถไฟมารถไฟมา
เฮ้ยตอนนี้จุ๊บแจงกำลังหมุน
อะไร
คุณจะทำผม
ประตูอยู่ในระหว่างที่เจกำลังฆ่าเพื่อนๆจุ๊บแจงทำภารกิจขั้นที่สองเสร็จเรียบร้อย
ผมไม่ทำผมไม่ทำ
คือเหมือนทุกคนหมั่นไส้เจอะหวดกันยับเลยภารกิจไม่ทำ
เออ
ทำไมไม่ทำ เฮ้ยผม
ไอ้รถแมงมุมแมงมุม
อุ้ยพี่ไม้แมงมุมข้างหลังเป็นสิบอะเป็นร้อยเป็นล้าน
ผม
ได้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 อืมหมัดฮุกหมัดฮุก
ไปแป้งเกิดแล้วแป้งเกิดแล้ว
อุ้ย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่กิตพี่กิต
เฮ้ยมามันมา
พี่โม่ใครครับ
เฮ้ย
เจมา
ใครกันครับ
เฮ้ยชาโม่ เฮ้ยชาโม่โดนชาโม่โดนแล้ว
บีโบบีโบ
อีวาเกมเมอร์นี่เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
กำลัง กำลังท้าปืนเลเซอร์เลย
ไม่ให้ครับหรอกนะปืนเลเซอร์เนี่ยน่ะ
เยี่ยมมากจุ๊บแจง ทำแบบนั้นสิดี
มามาคุณออกมา
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณมาก
เฮ้ยโอ้ยเจ๊อุ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
อะไรครับพี่อะไรครับพี่
เฮ้ยเจ๊อย่าทำอย่างนี้ไม่เอา
อะไรครับพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊อัดตูดผมเจ๊อัดตูดผม
อุ้ยผมไม่บอดผม นิดหน่อยนะพี่เจ็บเจ็บนิดเดียว
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปวิ่งไป
เอ้ยเจ๊อัดตูดผม
พี่โมพี่โมพี่โมหนูว่าแล้ว
เจ็บนิดเดียวพี่เจ็บนิดเดียว
เอ้ยช่วยผมด้วย
อ้ายกูตายผมผมผมตาย
พี่โมมาพี่โมมา
ผมผมผมรอดเจรถไฟชน
ผมโดนรถไฟชน
ไอ้เหี้ยอย่างหา
อะไรกันครับเนี่ย
ฆาตกรโดนรถไฟชนตายอ่ะ
ฆาตกรระวังด้วยนะครับ
อะไรกันครับ
ไม่ใช่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอ้ย
ฆ่าพวกผมนะครับ
คุณมาเร็ว
รอ ช่วยผมด้วย
พี่กิตตายปะเนี่ย
ตายดิตายพร้อมกัน
เฮ้ยทุกคนแป้งกำลังอัปเกรดนะอัปเกรดของใหม่ ใหญ่กว่าเดิม
โอ้ยใหญ่กว่าเดิมด้วยเหรอ
เฮ้ย ผมมีของเอาไว้
ใหญ่เลยใหญ่เลย
จุกเอาไว้จุกเจแล้ว
อะไรกันครับ
เฮ้ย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 ทุกคนอย่าทิ้งหนูดิ ทุกคนไปไหนเนี่ยอย่าทิ้งฉัน
ไอ้เจ๊อย่ามากลางตรงนี้เห็นนะเว้ย
ไม่มีใครกลางเลยผม
คุณอย่ามาโม้
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้อยู่กับหนูหน่อย
ไหนอะไหนอะ
ใครมาช่วยผมไหมเนี่ย
กลัวหนูกลัวหนูกลัว
ไป
จะมีใครช่วย
แทง
ไปไปไป
ผมไหมเนี่ย
แต่แต่คีย์บอส
โอ้โหเจ
เฮ้ยรอด้วยผมไกลรอด้วย
อะไรเหรอครับ
โอ้โหเจ เจอยู่ตรงนี้
มาดิครับ มาดิครับ
โอ้โห
โชกสแลมโชกสแลมโชกสแลม
โอ้ย
แทงไว้ก่อนแทงไว้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โชกสแลม
คนอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่กำลังคาร์ด
คุณอย่าทำผม
มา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 
กำลังคาของอยู่โอเคพี่มีอุปกรณ์ป้องกันแล้ว
ไอ้เจ
โอ้โห
ไปไปไป
แสบตาแสบตา
เออเออ
เตรียมมา
โอ้ยโอ้ยติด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 
นี่ไง นี่ไงโอ้ยโอ้ย
สวย
โอ้ยโดนไฟช็อต คุณกล้ามาช็อตไฟใส่ผมเหรอ กล้ามาช็อตไฟใส่ผมเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทุบผมทุบ
อะไรวะกู
ผมทุบ
อุตส่าห์ถือไม้เบสบอลตี
มาดิ มาดิหมออ่ะคุณเป็นหมออ่ะคุณเป็นหมอนะ
พี่ไม้
คุณเป็นหมอเหรอ
พี่ไม้เพิ่งไปพี่ไม้เพิ่งไป
มานี่ดิ มาดิ ผมได้หมดผมได้หมด
โอ้โห โดนแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมโดนสโมก
เอาไปโดนเองกู
พี่พิงพี่พิง
ผมโดนสโมก
พี่พิง
เอ้ย
ขอตัวหน่อยขอตัวหน่อย
แสบตาผมแสบตาผมตามเสียง
เอ้ย ไอ้ที่บังเอาไอ้บังลุกสิบัง
นี่ไง
บังลุกบังลุกบังลุกลุกบัง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
บังบังบัง
ไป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 
บังหิวก่อนหิวบังก่อน
แป้งไปพี่แป้งไป
เฮ้ยไปไหนวะ
หิวตัวเองแป๊บนึงนะ
มันไปไหนอะมันไปไหนแล้วอะ
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังบังข้างหลังบังข้างหลังบัง
มันจับยังไงเนี่ย
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
ไหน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 ทุกคนมานี่
ตัว
ซอย
ทุกคนมานี่
ซอยคอยแน่
ตัวนี้มันจับยังไงเนี่ย
มันมีท่าจับอยู่
โอ้โห
เออ
ผมไม่รู้เลยเนี่ยเล่นยังไง
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
ไปไปไป
ผมโดน
เจ
ไปไปไป
บูลลี่ผมโดนบูลลี่
เจเสียงสะท้อนเจเสียงสะท้อน
โอ้โอเคครับผมขอโทษครับผมมาแล้วผม
เจ้าพี่เจเสือตอนวะ
เฮ้ยทุกคนหนีแล้วหนีแล้ว
ผมกดไม่เป็นเลยเนี่ย ผมโดนบูลลี่ผมโดนบูลลี่สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ได้อะไรครับเนี่ยอะไร
โอ้ย
อะไรกัน
นะ
เอาปิดประตู
อะไรกัน ยังไง
อ้าโอ้ยแมงมุม
โอ้ยแสบตาแสบตา
โอ้ยโอ้ยแมงมุมกัดแม่งแมงมุมกัดแมงมุมกัด
ขาว แต่ผมกัดเพราะรักเธอ
ลักลอบก่อน
อ้า
นี่ไงเจ๊เจ๊แป้งเจ๊แป้ง
โอ้โหตัวหนูเละเลย
แมงมุมกัด
อีกคนนึงจะไปไหนอีกคนนึงจะไปไหนมานี่สิ
โอ้ยแมงมุมโอ้ย โอ้ย
สะบัดเป็นผ้าที่เปียกน้ำเลย
ปัดต่อไม่รอแล้ว
เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นผมมาผมมาผมมา
โอ้
ผมมาผมมานะ
เจจะมาทำไมเจออกไปเลย
ผมมาผมมาอยู่ผมมาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังเลย พี่ไม้ช่วยด้วย
ผมมาผมมาผมมาอยู่ผมมาอยู่ผมมาอยู่
ช่วยพี่หมา
ผมมา
อีนี่จ๋าอยู่อีนี่
ผมมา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 
เอาล้มล้ม
ไม่หนีแล้วแม่งแล้ว
Holy shit Holy shit Holy shit ทุบทุบผมทุบ ผมอยากกินหมูทุบ
ไอ้เหี้ย
เออ
มึงหนีสิก่อน
พี่โมก่อนพี่โม
เอาหายไปไหนอะ
เอา
อุ้มอยู่อุ้มโอ้โห
เอา
โอ้ตาย
อะไรกันครับเนี่ย
อุ้ยหัวหลุด
คือ คือพวกคุณแยกกันอะ
มึงหวดเหมือนลูกเลย
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อย
อะไรกัน
พวกคุณแยกกันไง
พวกคุณแยกกันพวกคุณแยกกันโอ้มันเหนื่อยจังอะฆาตกรมันถึกมากเลยอะมันแบบ
คุณเหนื่อยเนี่ย
ไอตัวนั้นมันถึก
โคตรถึกเลยอะแบบเลือดแทบไม่ลดเลยอะใครจะเอามันลงก็ได้อะ
คือตัวแป้งตายก่อนตีไม่ได้
ตลกค่ะ
มันต้องลุมอะ
ทีละคนทีละคน
คนตลกตรงไหนรู้ปะตอนที่เจแบบว่าแบกพี่โมขึ้นมาแล้วเอาหายไปไหน
ไอ้เหี้ยอยู่ในมือ
ใช่
ผมก็ว่าเอาหายไปไหนมาเนี่ย
มึงมองไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย
ไม่เห็น มันไม่รู้ด้วยว่ายกมืออยู่
Okay.